สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะสำหรับคลิปนี้ป๊อปจะพาทุกคนนะคะ มาบำรุงเจ้าอโกนิมานะคะ ไม้ประดับใบเนาะ ขอเรียกรวมๆเลยว่าอโกนิมานะคะทุกคน จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะมีชื่อของเขาแต่ละสายพันธุ์นะคะ แต่ว่า ป๊อปเป็นคนที่ชอบปลูกแล้วก็ จะชอบลืมชื่อค่ะจำชื่อไม่ได้นะคะทุกคน แต่ว่าปลูกไว้เยอะมากนะคะ นี่ค่ะ อ่าทีนี้มาถึงในเรื่องของการบำรุงดูแลอโกนิมานะคะ ไม้ประดับใบบำรุงยังไงให้ใบสวยใบใหญ่ ใบเงาวาวนะคะ นี่ มันมันเงาแบบนี้เลยนะคะทุกคน ป๊อปก็มีเคล็ดลับนะคะ เคล็ดลับ ทุกคนสามารถหาได้ตาม ตามร้านขายร้านค้าทั่วไปเลยนะทุกคนวัสดุที่ป๊อปจะนำมาทำอะค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะให้เรา มองนะคะ มองเจ้าอโกนิมาของเราค่ะ ว่าเขามีดอกหรือเปล่านี่อย่างต้นนี้ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เขาเริ่มมีดอกแล้วนะคะทุกคน ถ้าอโกนิมามีดอกสิ่งแรกที่เราควรจะทำเลยก็คือ ตัดดอกออกซะนะคะทุกคน เพราะว่าต้นไม้นะคะที่เขาเป็นไม้ประดับใบเนี่ย เราจะไม่ให้เขามีดอกไว้เลยเนาะ เพราะว่าเขาจะนำสารอาหารไปเลี้ยงดอกหมดแล้วก็ใบนะคะ ใบก็จะไม่ใหญ่ค่ะ จะสังเกตเห็นได้ว่าใบนี้นะคะ ใบนี้จะเล็กเล็กกว่าใบนี้เนาะ ใบนี้อยู่บนยอดเลยนะคะ ใบใหม่เกิดขึ้นมาเล็กลงเล็กลงนะคะ เพราะว่าเขามีดอกค่ะ เราจะต้องทำการตัดดอกเขาทิ้งนะคะ ดอกของเขาก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ก็คือดอกนะคะ ป๊อปก็จะทำการตัดดอกเขาออกนะคะ นี่นะ ดอกเขานะคะ เมื่อเราตัดดอกออกมาแล้วนะคะ ทุกคนเราก็มาดูใบค่ะ ดูในเรื่องของใบนะคะ วิธีการดูแลบำรุงอโกนิมานะคะ ก็คือการตัดดอกแล้วก็ใบ ใบเก่าเขานะคะ ใบล่างสุดเลยค่ะ ใบไหนที่เหี่ยวแล้วนะคะ ให้เราตัดออกเนาะ นี่นะคะ ใบล่าง ให้เราตัดทิ้งไปบ้างนะคะทุกคน ค่ะ เท่านี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับต้นนี้ ตัดดอกตัดใบออกแล้วนะคะ จากนั้นเรามาถึงขั้นตอนในการบำรุงนะคะ ว่าเราจะบำรุงอโกนิมายังไงเนาะ วันนี้นะคะป๊อปเลือกใช้เป็นนมจืดนะคะ นม นมจืดนะงัวแดงนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ ทุกคนมีนมจืดยี่ห้ออะไรสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแบบของป๊อปเนาะ จะเป็นนมจืดที่ในตู้เย็นของทุกคนนะคะ ซื้อมาแล้ว ดื่มไม่หมดก็สามารถนำมาใช้ได้นะคะ ตรงนี้ จะเป็นนมจืดที่หมดอายุแล้วเราเสียดายเราก็สามารถนำมาใช้บำรุงต้นไม้ได้นะคะ นี่ค่ะ ป๊อปก็จะมีบัวรดน้ำนะคะ บัวรดน้ำอันนี้ขนาด สี่ลิตรนะคะ ทุกคน ป๊อปก็จะใส่ นมจืดไปประมาณนะคะ นี่ หนึ่งถ้วยนี้ก็ประมาณหกช้อนแกงนะคะ หกช้อนโต๊ะนะคะ ทุกคน ใส่ลงไป มีมากใส่มาก มีน้อยใส่น้อย แต่ปริมาณที่ป๊อปแนะนำก็คือหนึ่งถ้วยเล็กๆแบบนี้นะคะ ประมาณ ห้าถึงหก ช้อนแกงค่ะ นมจืดนะคะ นอกจากจะทำให้ ใบของอโกนิมาสวยเงาเป็นมันวาวแล้วนะคะ ทุกคนยังไปช่วยปรับสภาพหน้าดินด้วยนะคะ ทำให้ดินร่วนซุยดีด้วยค่ะ บำรุงทั้งต้นใบและระบบรากเลยนะคะ ทุกคน นมจืด ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำไปราดรดที่ต้นของอโกนิมากันเลยนะคะ กระถางของป๊อปทางด้านนี้ ฝนตกเมื่อคืนนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็วางไว้กับดินเนาะ ดินเขาก็เกาะเต็มเลย แล้วก็เดี๋ยวป๊อปสายๆหน่อยป๊อปก็จะเอาน้ำมาฉีดล้างนะคะ ทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปบำรุงอโกนิมากันเลยค่ะ เราก็จะราดรดไปเลยนะคะ ที่ต้น ที่ปกของเขานะคะทุกคน ค่ะ ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนในการบำรุงดูแลเจ้าต้นอโกนิมานะคะ ไม้ประดับใบ อโกนิมาเป็นได้ทั้งไม้ประดับใบแล้วก็ปลูกไว้ตามมุมบ้านนะคะ ช่วยฟอกอากาศได้ด้วยนะคะ ทุกคน ยิ่งถ้าช่วงนี้ฝุ่นละอองมลพิษในอากาศเยอะนะคะ ทุกคนสามารถหามาปลูกได้เลย ราคาก็ ไม่แพงมากนะคะ ราคาสามารถจับต้องได้นะคะ ส่วนใหญ่เนาะ เดี๋ยวนี้ เนี่ยค่ะ หลังจากที่เราราดรดเขาด้วยนมจืดเรียบร้อยแล้วนะคะ ป๊อปก็จะมาให้ดูค่ะ ทุกคนจะเห็นว่านะคะ ใบของเขาก็จะมันวาวนะคะ ทุกคนใบสวยเนาะ นี่ ป๊อปจำได้หนึ่งต้นนะคะ อันนี้ก็คือต้นเงิน เนี่ยชื่อเขานะคะ ชื่อว่าเงิน อันนี้ก็แสงเงินแสงทองนะคะ รวยล้นฟ้า ชื่อเขามีหลายชื่อมากนะคะ เจ้าต้นนี้ ชื่อเป็นมงคลมากๆเลยนะคะ เป็นไม้มงคล ไม้ประดับใบ แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ หาซื้อได้ตามร้านต้นไม้ทั่วไป นี่ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ป๊อปก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนเนาะ ป๊อปก็หวังว่านะคะ คลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอของป๊อปก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะคะ กด ซับสไครบ์ เนาะ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของป๊อปก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ